ผมไม่ทราบครับผมไม่ได้เป็นคนคุยครับผมอันนี้ ต้องถามคนคุยครับอันนี้ผมไม่รู้ครับน้องไตเติ้ลกับน้องนโมไม่ทราบครับผมข่าวๆนะครับผม
แล้วปาซี่เปอร์กี้กูสึกจะไม่เคยจะเคยมันนะแล้วไม่ใส่หูไหนอยากเขาเลิกใส่หูใส่หูแต่แล้ว น้องนโม
ครับน้องไตเติ้ล
ทำไมในวอลดังอย่าง
นั่นน่ะดิใช่ปะ
แม่งดังจัดเลยเว้ย มันมีแบบวอลบักด้วยแบบว่าใครคุยกันกูได้ยินอ่ะ เนี่ยนะ
ไอ้พวกนี้ ผมว่าเรียก50,000เขาน่าจะไม่พอใจครับผมว่าเราต้องเรียกเขาสัก5 ล้านเขาถึงจะพอใจ
เขาไม่มีปัญหาคุณเหรอ
เขาเหรอครับผม
ครับเขามีปัญหาคุณเหรอหรือเขาไม่มีปัญหาให้
ผมไปเลเบลแล้วผมได้ยินเสียงว่าใครโวยวายผมก็เลยให้น้องไปถามว่าใครเสียงดังเสียงดังมาเขาก็ยอมรับว่าเขาเสียงดังเองเขาก็เลยมาผมก็บอกเขาไปเอามา50,000
อะไร โวยวายแบบกดตะโกนเหรอ
เออบอกโอ้ยอะไรไม่สักอย่างหนึ่ง
ใช่เหรอหูคุณมันดีขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ใช่ผมแค่เดินมาครับผมแค่เดินมา
หรือว่าเขากดตะโกน อ๋อ แสดงอายุรณภาพให้ดูนะวันนี้
ขอลั่นนะจุกขอให้แบบตีโหดๆนะวันนี้
ครับผม หนีไหมครับไม่หนีไม่หนี4 ทุ่มเมื่อวานก็หนีนะกลางทางเลย
ไม่ ไม่ไม่หนีนะ
3 วินเลยโอ้โหเราไม่หนีไม่เจอเลยนะ2 วินสุดท้าย3 วินสุดท้ายอ่ะ
อะไร
น้องนโมวิ่งเข้ากุฏิไปจัดเลยนะเมื่อวานอ่ะ หายแวบเลยอ่ะ
ไอ้ชะแวบอะ
แหม
ฮานโมมาแววอะ
<laughs> นโมมาแล้ว
ถ้ามาแววฮานโมมาแววครับ
นโมไปแล้วนโมหนีแล้วมาน่ะนโมหนีแล้ว3 ทุ่มนะ3 ทุ่มเป๊ะเลยนะ
อะไร
นโมหมีแมว ขาด3นะครับขาด3นะข้างล่าง
ต้องตื่นมา6 โมง7 โมงไงตามที่น้องเขาบอกไง
ตีวันนี้ตีกี่ทุ่ม
จะ5 ทุ่มมั้ง อะไรเรียกเรามาแล้วไม่พร้อมเฉยเลยปวดหัวเลย
ใครวะ
ฝั่งนู้นไง
อ๋อเขาขอเวลา
สงสัยเสีย 50,000อยากได้เงินคืนเฉยเลย
4-5 ทุ่มเหรอ
เขาบอกว่าศักดิ์ศรีกินไม่ได้ด้วยเขาบอกศักดิ์ศรีกินไม่ได้แต่ว่าเบ่งได้อะไรสักอย่างหนึ่ง
อุ้ยอะไรนี่
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
ให้เรื่องเบ่งมันเป็นแค่เป็นเรื่องของทางตูดอย่างเดียวพอแล้ว
อ้าว อันนี้ไม่มีเหรอ
ไม่มีมึงดูเฮ้ยเวียนหัวอีกแล้ว ไม่มี
แล้วไม่บอก
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับมีตรงไหนขาดสองบ้างไหมครับพอดีผมมาข้างล่างแล้วมันไม่มีอ่ะ airdrop อ่ะ
ผมต้องเล่นนะบอกว่าผมต้องเล่นนะผมต้องได้เล่นนะบอกไป
มีไอ้ลงน้ำมันนี่ลงน้ำมันนี่มียัง ลงน้ำมันไอ้นั่นครับโคอีอ่ะ ไอ้มีใครรู้กูบอกวันเนี้ย นั้นผมไปสองนะที่ผมไปเล่นกับคนชื่อคิมเมื่อวานอ่ะคนอ่ะตรงนั้นอ่ะมีครบยัง ขอบมากครับ อะไรมาเลยคาสามครับผมมีสองเดี๋ยวผมกำลังไปตรงลงน้ำมันอ่ะ
ไปเนี่ยโคอีเหรอ
อะไรนะครับ
โคอีใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่ มีแค่มึงกับกูน่าจะรู้อ่ะคนอื่นไม่ได้รู้อ่ะงงเลย
คนสนิทเท่านั้นที่จะรู้
งงแฟตงงแฟต
นะ คนสนิทเท่านั้นที่จะรู้เหรอ
คนวงในเท่านั้นที่จะรู้อ่ะ เพลงดิสกูไม่พร้อมแล้วไอ้เหี้ยเพลงดิสอ่ะกูไม่ได้ตังค์ไม่ร้องแล้วเหี้ยเพลงดิสผมได้ตังค์ได้ตังค์เปล่า กำลังจะถึงแล้วครับผมอยู่แถวโพเหล็กครับ
อุ้ยขอบคุณทุกการกดติดตามแล้วก็
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ตรงโรงน้ำมันอะครับ
หัวใจให้กดให้กันนะครับขอบคุณนะครับผมขอบคุณนะครับสวัสดีครับผมขอบคุณทุกการกดติดตามนะครับสวัสดีครับ
โรงน้ำมันขวามือครับ
สวัสดีพี่ทุกคนนะครับผมสวัสดีครับ
แลบปะแลบปะแลบปะ แลบปะมีใครลงไหม
ผมชื่อนโมนะมาไลฟ์ใหม่ที่นี่นะครับผมฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ไอ้แจ๊คมึงจะไปแค่ลูกนี้หรือลูกหน้า
ลูกไหนก็ได้บอกเขาไป
กูไม่รู้ว่าลูกหน้ามีเพื่อนเปล่า
ถามดิ
อันนี้เขาเรียกตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรอะกูไม่รู้อะ
นี่ไงลูกนี้ก็ได้ลูกนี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 ้
ไปดูได้มีเพื่อนเปล่า
ไม่มีไม่มีลูกนี้ไม่เคยมีอยู่แล้วลูกนี้ไม่เคยมีประวัตินะตามประวัตินะ
แลบแลบแลบแล้วมีใครไหมผมลงนะ แลบแลบขวาแลบล่างอ่ะลูกล่างอ่ะ เอามีแจ็คแจ็คไปอีกลูกลูกหลังแจ็คไปลูกหลัง
มี สองคนเนี่ยนี่เนี่ยนี่ไงนี่ไง
ไม่ใช่เขาเต็มแล้ว
ไม่เต็ม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อุ้ยเอาสวัสดีครับผมต้องไปลูกหลังไหมครับเราต้องไปลูกหลังไหม
ไปลูกหลัง
ไปลูกหลังเดี๋ยวครับไปลูกหลังเดี๋ยวครับ อุ้ยโหแหม
โอ้โหใครเนี่ยเอาหล่อเลยนาย
ใช่ครับ
ทรงฮึงมินครับผม
โอ
เห็นหล่อ้
เอาหล่อเอาสาวเอาสาวติดเลยนี่ตรงเนี้ย
มีเรื่องนะครับรู้แล้วใช่ไหมครับ น้องไตเติ้ลไปหาเรื่องมาไว้ให้ครับ
อ้าวไหมเบง
อะอะไรนะครับ
แหลมแหลมรายวัน
น้องไตเติ้ล
น้องนโมครับน้องนโมนะนี่ไม่ใช่น้อง
น้องไตเติ้ลไปหาเรื่องมารายวันเลยครับเนี่ยดูดิมีเรื่องแล้วนี่
โอ้โห
ได้ครับได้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  จัดไปครับพี่ชายนายแจ้ว
นี่ จุกเอ้ยน้องน้องไตเติ้ลครับผมว่าเหมือนว่าโดนสูบพลังชีวิตไปอีกแล้วนะครับเนี่ยเหมือนว่าไม่ค่อยเต็มเลยครับตอนนี้
ครับ โอ้ยเอาอีกแล้วเหรอครับ
โอ้โห
เมื่อวานโดนขุมกำลังอีกแล้วเหรอ
<laughs> เอาอีกแล้ว
นี่
ไม่น่าหรอกนะไม่น่านอนเต็มอิ่ม
มันเริ่มยังครับ
เริ่มแล้วครับแล้วเข้าได้ไหมครับเริ่มแล้ว
เนี่ยนี่ไงเนี่ยเนี่ยของเราเนี่ยพวกเราเนี่ยซ้ายมือเนี่ยเออ
ไง
ลงลง
พอดีพอดีพอดี
เขาไม่น่าจะให้เล่นไหมหรือว่าเราเล่นได้
ไปอะ
พอดีเลยได้ดิ
อ๋อโอเคโอเค
เราคู่กับใครอ่ะ
ไม่มีผมมาแล้วเขาเล่นกันเลยอ่ะผมมาตอน9 วิสุดท้ายอ่ะ
ไม่เป็นไร
ก็เรามาทันนี่ถ้างั้นก็ทันอยู่ครับถ้า9
เอา
วิอ่ะ
โอเคครับโอเค
เอาเราได้ไปลุกนั่งไหม
ไม่ก็คือมาปุ๊บคือเขาเล่นกันแล้วครับแต่ว่าผมมาทันเวลาเหลือ9 วิครับ
ไม่ได้ไปครับพี่มาปุ๊บเขาเล่นกันเลยอะ ใช่ครับเวลายังเหลืออยู่นะ
ไปเล่นได้แหละเดี๋ยวเราเขาเล่นนะครับ
เออก็บอกเขาได้มันยังเหลือ9 วิอ่ะ ไม่เรา
ถามสีชมพูก็ได้ครับเขาเห็นตอนผมเข้ามา
ใช่ครับ
กับคิมชิน
ตอนนี้
ก็ได้น้องไตเติ้ลกับน้องนโมเล่นในเมเนียเนี่ย
น้องไตเติ้ล ได้ครับผมเดี๋ยววันนี้น้องไตเติ้ลเปิดนะครับผม
เปิดแล้วครับ
เปิดเลยครับซ้ายมือซ้ายมือ
ได้ครับ ได้ครับไม่เขาต้องลุกนั่งอีกทีเดียว
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปลุกดิ
เข้าไปเลยมึนเลย
อืม
โดน โดนสูบพลังชีวิตมันเนี่ย
เออจุกจุก
ครับ
วันนี้หนักกว่าเมื่อวานเลยนะจุกวันนี้อาการหนักกว่าเมื่อวานอีกนะไตเติ้ลน้องไตเติ้ลวันนี้หนักกว่าเมื่อวานอีกนะครับ
นี่หนักกว่าเมื่อวานเหรอ อุ้ย
วันนี้เสียงแย่กว่าเมื่อวานอีกนะผมบอกก่อนนะ
วันนี้ วันนี้เหมือนโดนเหมือนโดนดูดเลือดทางคอเลยอ่ะอันเนี้ยโดนแวมไพร์อ่ะ อันนี้เป็นอัศวินรัตติกาลแล้วครับ
ใช่ครับไม่ก็ไม่ตีคานครับตอนพระจันทร์ขึ้นครับ นอนตอนพระจันทร์ขึ้น
เมื่อวาน เมื่อวานเต็มดวงด้วย
โดนโปกไป10M ดิสายไปเฮลมาตอนเช้า
อืม หนทางรวยหนทางรวย
ผมครับ เสียงผมเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนนะเปลี่ยนเหมือนคนเพิ่งตื่นนะ
หล่อเลยครับหล่อเลยแบบเสียงหล่อจัดอะ
หล่อครับหล่อ
เหมือนคนยังไงเนี่ยว่าเหมือนคนยังแบบว่าไม่กลัวคอแบบมันเพิ่งตื่นอ่ะ ไม่ไอเนี่ยยังไม่กลัวคอแล้วแบบว่าตื่นมาแบบลั่นเลยอะ
แบบ ผมเพิ่งตื่นเธอก็ไปกับคนอื่นแล้วอะไรเงี้ยเหรอจุก
ว้ายเจ็ด
ว้าย
เฮ้ยมีผู้หญิงด้วยเหรอ
มั้งเดี๋ยวดีอะ
เฮ้ยมีผู้หญิงด้วยเหรอแก๊งนี้
เจอค่ะ
เดี๋ยวจะที่มันเอ็นครับพี่
Triple S ครับ ซ้ายมือ เล่นเลยไหมครับเล่นเลยไหม
อะไรแบบ ลั่นเลยครับ
ชื่อนั่นนะเจ โทษโทษโทษ
ช่วยเพื่อนหน่อย
ช่วยไหมเดี๋ยวช่วยไหมเดี๋ยวช่วยไหม
โทษครับ
เฮ้ย
ตายหมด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 
วิ พลังอีโมพลังอีโมหน้าซีดหน้าเฟี้ยวเว้ยเมื่อกี้
73 ขอบคุณครับ
ครับพี่
โอเคเว้ยเสียงหล่อเว้ย
มา เรายังไม่จบนะ
อ่า2925ครับ2925ขอบคุณครับ
<laughs> หล่อแล้ววันนี้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับครับครับ
บอสใครครับเนี่ยอันนี้บอสใครครับเนี่ยเสียงหล่อมาเลยวันนี้
เอ้ย ID หมดพอดีเลยฝากชุบพี่ผมคนหนึ่งได้ไหมครับ
ไม่ไม่ ได้ได้ได้ครับได้ได้ได้
เนี่ยครับ
ได้ได้ครับวันนี้เหรอ
2016ครับ
เจอใครครับเจอใคร สีชมพูนี่โหดอยู่นะ
อุ้ยใส่กรอบพอดีเวรกรรม
เดี๋ยวกันกันให้หน่อย
เนี่ย ครับผมใช่
เกิดไหมไม่เกิดเออโดน เปิดพลาด
โทษทีว่ะลืมดูแท็บ มันเป็นเกาะเก่ากับเกมเก่าไม่ได้ดูเลย
โหคิวร่วมเซิร์ฟ
เหลือคนเดียวเองปิดไม่ลงพี่เสียดาย
400เลยเหรอ
พี่ชุบ SMD เขาก็ได้เขาไม่น่าเห็น
ใช้อันเก่า
คนเดียวยังไงเชื่อ เกือบละ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ขอบคุณครับ
ครับ ยังไงเนี่ยยังไงเนี่ย
อะไรเอาไปสองนะเมื่อกี้
เมื่อกี้วิ่งไปหม่งเฉยเลยโอ้งอมจัด
ใครตายไปครับเมื่อกี้ผมเห็นนะสูตรดำน้องนโมชัวร์
ผมไม่ตายเลยครับน้องไตเติ้ล
วิ่งไปหาระฆังวัดกุฏิเมื่อกี้
ผมโดนสแวักแก๊กเฉยเลย
เฮ้ยคือท่าอะไรครับตอนแรกแก๊กท่าอะไรเนี่ย
สวยแก
ก็มันแบบมันแทงจึ๊กทีหนึ่งแล้วแม่งตัวผมเป๋เลยโดนสแวักแก๊กมันมาจากไหนไม่รู้อะ
อืม
แต่ว่าเมื่อกี้แบบว่าเวลาจะชุบเราต้องปล่อยศพมาเพราะว่าแบบตัวมันชอบยืนบูทง่ายปะไอ้ยตัวมันชอบแบบโผล่หัวเหมือนงูอ่ะ
แบบภาพไม่ตรง ตัวเป๋ ใช่ใช่ใช่ครับ ผมก็ไม่รู้ว่านะ
<laughs>
แต่ถ้าเมื่อกี้ผม reset ตัวทันผมเอาไป3เกมพลิก แต่ทำไม่ได้เพราะว่าน้องนโมมง เห็นได้ชัดมากไปเมื่อกี้
ไม่ใช่ครับผมมาไปแล้ว
ไม่ใช่อะไรครับ นอนสบายเลยอะนอนเกาพุงเลยอะเมื่อกี้